สวัสดีค่ะ พบกับ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่อีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับเซลล์พูนไพลินค่ะ วันนี้มี Toyota Altis ตัว 1.8E ปี 2016 มาแนะนำนะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทค่ะ มาชมรอบๆคันกันเลยนะคะ คันนี้สภาพยังดีเลยนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เรื่องคุณภาพลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ทางบริษัทเรามีการตรวจเช็คมาแล้วก่อนที่จะลงโชว์รูมนะคะ รถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ภายในรถนะคะมียางอะไหล่ครบค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อตามเบอร์ที่แจ้งไว้ได้เลยค่ะ หรือต้องการเข้ามาดูรถจริงนะคะ โชว์รูมอยู่หลังโลตัสมอหาดใหญ่นะคะ ซอยช่องเขาค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ